สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผม ช่วงตอนเช้าๆนะครับ พ่อควานก็จะได้ป้อนยานะครับให้น้องตะวันนะครับผมจะได้ป้อนยาให้น้องตะวัน โดยการเอาใส่กล้วยนะครับโดยการเอาใส่กล้วยนะครับให้น้องตะวันได้ทานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะขอไปตั้งกล้องไว้นะครับ ว่าน้องตะวันจะกินไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นพี่ดัมโบ้นะครับพี่ดัมโบ้ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับผมก็เลยจะชื้นแฉะหน่อยนะครับ พื้นอาจจะแฉะหน่อยนะครับผม นี่นะครับแม่แม่หกลูกที่เราใส่ยานะครับมามาดูนะครับว่าน้องตะวันจะกินหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอากล้วยล่อก่อนนะครับ เราก็จะเอากล้วยล่อก่อน พี่พี่พี่ตะวันเนาะ โอ้โหน้องตะวันกินยาง่ายมากๆเลยนะครับแม่แม่ น้องตะวันกินยาง่ายมากๆเลยนะครับผม อ่า ก็ถือว่า การให้ยาครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ตะวันน้อยของเรานะครับผม กินยาเก่งมากๆเลยตะวันน้อย <coughs> จะได้แข็งแรงแข็งแรง นั่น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  มาดูยานะครับ มาดูตัวยาที่เราให้น้องตะวันทานนะครับว่าเป็นยาอะไรนะครับผม อันนี้นะครับแม่แม่ อันนี้ก็จะเป็นยาวิตามินซีนะครับบำรุงนะครับเป็น ยาบำรุงให้น้องตะวันนะครับ เป็นยาวิตามินซี อันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีเหมือนกันนะครับแต่เป็นวิตามินซีห้าร้อยนะครับ เป็นวิตามินซี ascorbic acid นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีอะไรเนาะเนี่ยเนาะ วิตามินซีมิลลิกรัมกรัม อันนี้เป็นวิตามินซีอะไรเนาะคล้ายๆกันนะครับ เป็นยาคล้ายๆกันนะครับ เป็นยาบำรุงนะครับ ผมให้น้องช้างของเรานะครับ ให้น้องตะวันนะครับ จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ผมจะได้แข็งแรงแข็งแรง จะได้ ปีนคอกเก่งๆนะครับ ผมจะได้ปีนคอกเก่งๆนะครับ ผม นั่นนั่นหายังไงปะ ปะทำไมหอย นั่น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  ดูนะครับ จอมกวนนะครับ จอมกวนนะครับผม แฮ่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  ได้กินยาแล้วคึกนะครับเฮ้ยเฮ้ย กินยาวิตามินซีนะครับ แล้วมีแรงนะครับ คึกแล้วนะครับ คึกแล้ว ดูแม่กำไรนะครับ แม่กำไร ทำอะไรอีกเนาะแม่กำไรนี่เนาะ <coughs> ส่วนพี่ดัมโบ้นะครับ พี่ดัมโบ้ก็ โดนฝนสาดนะครับ แม่แม่เล่นโคลนใหญ่เลยนะครับ ผมเล่นโคลนใหญ่เลยนะครับ เหลือแต่ เหลือแต่ลูกตานะครับ ผมเหลือแต่แค่ลูกตา สถานที่อาจจะแฉะนิดนึงนะครับโรงช้างอาจจะแฉะนิดนึงนะครับพอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักนะครับ ตกแรงมากเลยนะครับ ตกแรงมากเลยนะครับ ก็ ตกตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ จนถึงเช้านะครับ ผมจนถึง ตีห้าถึงหกโมงเลยนะครับ ผมก็ ถือว่าตกหนักนะครับ ตกแรงนะครับ ตกแรงมากๆเลยนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อกวนก็จะขอ ปิดคลิปก่อนนะครับ ผม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเราจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ความน่ารักนะครับ ความซนนะครับของน้องตะวันนะครับ ก่อนอื่นนั้นก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ